คือช่วงนี้มีแต่คนทักว่าผิวดูใสขึ้น ผิวดูดีขึ้น จนเพื่อนยังทักมาถามมาว่าใช้อะไร จริง ๆ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวที่ตั้นใช้ทุกวันช่วงนี้แล้วคือใช้มาประมาณ 7 วันแล้วและอยากจะมารีวิวให้ดู เพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันดูใสดูสุขภาพดีขึ้นจริง ๆ
ตัวแรกที่ตั้นใช้คือ DneeDewy Shine Body Bath ขวดนี้เลย
เขาจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้คือหอมฟุ้งมากเหมือนกำลังอาบน้ำหอมอะ
กลิ่นก็คือหอมละมุนมากตอนอาบก็คือฟองนุ่มและที่สำคัญนะ คือล้างออกแล้วผิวไม่แห้งไม่เอียดไม่ตึงเลย ตั้นใช้แล้วก็คือไม่แพ้คืออ่อนโยนมากชอบตรงที่ feel ผิวนุ่มลื่นๆ แบบยังคงความชุ่มชื้นอยู่
แล้วต่อด้วยเซรั่มตัวนี้เลย DneeBody Serum Dewy Shine
คือกลิ่นดีมากละมุนมากหอมแบบลูกคุณหนูขามากอะเนื้อเขาก็คือบางเบาซึมไวไม่เหนียวเลยตั้นใช้ทุกวันหลังอาบน้ำคือรู้สึกได้เลยว่าผิวใสขึ้นแบบดูสุขภาพดีเหมือนเติมน้ำให้ผิว
คือผิวมันดูอิ่มขึ้นดู bright ขึ้นเบาๆ คือใช้ 2 ตัวเนี้ยคู่กันมาประมาณ 7 วันอะต้ารู้สึกว่าผิวดูใสขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นจริง แล้วคือกลิ่นหอมละมุนติดผิวทั้งวันเลย 2 ตัวนี้หอมมาก feel แบบเป็นคนผิวดีตั้งแต่เกิดเป็นแบบสาวตัวหอมอะไรแบบนี้ ใครที่กำลังหาอะไรที่ทำให้ผิวดีขึ้นแบบค่อยๆใสขึ้นนะตั้นแนะนำคู่นี้เลย